ล้างบัญชีเลือด ตอนที่ เจ็ด มือสังหาร The Cleaner ภายในเซฟเฮาส์กลางดึก ความเงียบในห้องหนักอึ้งยิ่งกว่าครั้งไหนๆ แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเงียบของความตกใจ แต่เป็นความเงียบของความโกรธที่ฝังรากลึกจนหาทางออกไม่เจอ ภาคินยืนนิ่งจ้องมองชื่อของลูกน้องผู้ล่วงลับบนหน้าจอ แววตาที่เคยสุขุมและยึดมั่นในหลักการของเขา บัดนี้แตกสลาย เหลือเพียงความเจ็บปวดและเปลวไฟแห่งความแค้น ที่ลุกโชนอย่างเงียบงัน ภาพความทรงจำของวิทยา นายตำรวจหนุ่มไฟแรง ผู้ยิ้มแย้ม และนับถือเขาเหมือนพี่ชายแท้ๆ ไหลเวียนเข้ามาในหัว รอยยิ้มนั้นถูกดับลงโดยคนที่เขาเคยเชื่อใจ องค์กรของฉันเอง เขาพึมพำกับตัวเอง คนที่ฉันเคยร่วมเป็นร่วมตายด้วย คือคนสั่งเก็บลูกน้องของฉัน แล้วโยนความผิดทั้งหมดมาให้ฉัน มิรินมองภาคินด้วยความเข้าใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ก่อน เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นภาพสะท้อนของความเจ็บปวดแบบเดียวกันของเธอ ในดวงตาของอดีตนายตำรวจคนนี้ เขากับเธอไม่ได้แตกต่างกันอีกต่อไป ยินดีต้อนรับสู่โลกของพวกเรา คุณภาคิน มิรินพูดเสียงเรียบ แต่มีความหมายลึกซึ้ง โลกที่ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง นอกจากเราจะสร้างมันขึ้นมาเอง ภาคินหันมาสบตามิริน ในที่สุดกำแพงระหว่างพวกเขาก็ทลายลง ประเวศต้องชดใช้ ไม่ใช่แค่เรื่องพ่อแม่เธอ แต่ทุกเรื่อง และลินมองพี่สาวและภาคินด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้พวกคุณสองคนเหมือนกันเกินไปแล้วนะ ความแค้นมันจะทำให้เราตาบอด เรน เลื่อนหน้าจอ มันเร็วร้ายกว่าที่คิดอีก ดูรายชื่อพวกนี้สิ นักข่าวที่ขุดคุยเรื่องทุจริต นักเคลื่อนไหวที่ต่อต้านโครงการของประเวศ อัยการที่ทำคดีของเขา ทุกคนที่ขวางทางเขาหายตัวไป หรือกลายเป็นอุบัติเหตุทั้งหมด ไทย จ้องไปที่ชื่อหนึ่ง คนนี้ผมรู้จัก เขาชี้ไปที่ชื่อจ่าสิบเอกมานพ เขาเป็นครูฝึกในหน่วยของผม เก่งที่สุด แต่ถูกปลด เพราะไปเจอเรื่องไม่ควรเจอเข้า ไม่นานหลังจากนั้น ก็มีข่าวว่าเขาเมาแล้วขับรถตกหน้าผาตาย ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของมิรินคนเดียวอีกต่อไป มันกลายเป็นเรื่องของพวกเขาทุกคน หน้าจอทีวีสว่างขึ้นนายใหญ่ปรากฏตัวในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ราวกับเขารับรู้ทุกอย่าง
ความจริงเป็นยาขมเสมอ แต่จำเป็นสำหรับการรักษา ภาคินตะโคกใส่หน้าจอ แกต้องการอะไรกันแน่ แกคือใคร ฉันคือคนที่ต้องการสิ่งเดียวกับพวกเธอ การล้างบาง และบัญชีรายชื่อนั่น คือกุญแจสำคัญ แต่มันยังขาดมือที่ใช้ลงนามในใบมรณะบัตรเหล่านั้น ภาพบนหน้าจอเปลี่ยนเป็นรูปถ่ายของชายคนหนึ่ง เป็นภาพที่ถ่ายจากระยะไกลและไม่ชัดเจนนัก รูปร่างสูงโปร่ง สวมหมวกแก๊ปและแว่นกันแดด ลำโพง เขาไม่มีชื่อ ไม่มีตัวตนในระบบใดๆ codename ของเขาคือ ช่างภาพ The Photographer เพราะเขามักจะถ่ายรูปเหยื่อก่อนลงมือ เขาคือมือสังหารส่วนตัวของประเวศ คือคนที่ลบชื่อในบัญชีนั่นให้กลายเป็นความจริง และในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า เขามีงานใหม่ เป้าหมายคืออดีตผู้ช่วยคนสนิทของประเวศ ที่กำลังจะแปรพักตร์ไปให้ข้อมูลกับฝ่ายค้าน ข้อมูลของเป้าหมายคนใหม่ปรากฏขึ้นบนจอ พร้อมกับตารางเวลาและสถานที่ที่เขาจะไปปรากฏตัว ภารกิจที่ เจ็ด ของพวกเธอ ไม่ใช่การปกป้องเป้าหมาย แต่คือการล่า นักล่า เข้าไปขัดขวางการลอบสังหาร และจับตัวช่างภาพมาให้ได้ ทั้งเป็น เขาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะมัดตัวประเวศได้อย่างสมบูรณ์ อย่าพลาด
ภายนอก ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าชานเมือง สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมา ทีมแพะรับบาป รับบทบาทเป็นคนธรรมดา กระจายตัวอยู่รอบๆลานจอดรถ ที่เกือบจะร้างในเวลาใกล้ค่ำ ภาคินจากในรถตู้ เป้าหมาย คุณวิทูลกำลังเดินออกจากประตูห้าง มุ่งหน้ามาที่รถของเขา และลิน นั่งข้างภาคิน ฉันไม่เห็นอะไรผิดปกติค่ะ ทุกอย่างดูเงียบเกินไป ไทย ซ่อนตัวอยู่หลังเสา นักล่าที่ดีจะไม่ให้เหยื่อรู้ตัวจนวินาทีสุดท้าย มิริน นั่งอยู่ในร้านกาแฟมองผ่านกระจก ข้างบน ดาดฟ้าตึกฝั่งตรงข้าม เธอเห็นแสงสะท้อนเล็กๆ ของเลนส์กล้อง หรือสโคปปืน มิริน รีบกระซิบผ่านเครื่องสื่อสาร ดาดฟ้าตึกบี เขาอยู่บนนั้น เป็นสไนเปอร์ ภาคิน ไพ่ไปจัดการ เรน มีทางเข้าไปในตึกนั้นแบบเงียบๆไหม เรน ประตูดาดฟ้าล็อกด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่เดี๋ยวนะ ผมแฮกเข้า ไวไฟ ของร้านเน็ตชั้นล่างได้ ให้เวลา สามสิบ วินาที เรียบร้อย ประตูเปิดแล้ว ไทยวิ่งออกจากที่ซ่อน และพุ่งเข้าไปในตึกบีอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกัน เป้าหมาย วิทูลกำลังจะถึงรถของเขาแล้ว ภาคิน เราต้องถ่วงเวลา มิริน และลิน แผนสอง มิรินกับละลินเดินออกจากร้านกาแฟ มิรินแกล้งสะดุดล้มลงตรงหน้าวิทูลอย่างจงใจ มิริน โอ๊ย วิทูล คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เขาเข้ามาช่วยพยุงเธอขึ้น นี่เป็นการซื้อเวลาไม่กี่วินาที แต่ก็ล้ำค่า
บนดาดฟ้าตึกบี ไทยถีบประตูที่ปลดล็อกแล้วออกมา เขาเห็นช่างภาพกำลังนอนเล็งปืนไรเฟิลไปยังลานจอดรถด้านล่าง ไทยพุ่งเข้าชาร์จทันที ช่างภาพมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เหนือมนุษย์ เขาทิ้งปืน แล้วหันกลับมารับการโจมตีของไทยได้อย่างฉิวเฉียด การต่อสู้ระยะประชิดที่ดุเดือดจึงเริ่มขึ้น ทั้งคู่ต่างเป็นสุดยอดฝีมือ ไม่มีใครยอมใคร ด้านล่างลานจอดรถ เสียงการต่อสู้ดังมาแว่วๆ ภาคินรู้ว่าต้องรีบจบเกม เขาขับรถตู้ออกไปแล้วเปิดไฟสูงใส่หน้ารถของวิทูลทำให้สไนเปอร์ ถ้ายังมีอยู่ เล็งเป้าได้ยากขึ้นไปอีก ภาคินตะโกน คุณวิทูล ขึ้นรถเร็ว มีคนจะฆ่าคุณ วิทูลหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจและสับสน แต่เมื่อเห็นความจริงจังในแววตาของภาคิน เขาก็รีบวิ่งไปขึ้นรถตู้ กลับไปบนดาดฟ้า ไทยพลาดท่าถูกช่างภาพเตะเข้าที่ซี่โครงจนเสียหลัก ช่างภาพไม่คิดจะสู้ต่อ เขาหันหลังวิ่งไปที่ขอบดาดฟ้าอีกฝั่ง แล้วกระโดดเกาะบันไดหนีไฟเพื่อหลบหนี ไทยกระซิบอย่างเจ็บปวด มันหนีไปแล้ว แต่ก่อนที่ช่างภาพจะหายไปในความมืด มิรินที่วิ่งตามขึ้นมาสมทบ ก็ยกปืนยิงพลุสัญญาณขนาดเล็กที่เธอพกติดตัวมา ยิงขึ้นฟ้า ฟิว บึ้ม พลุส่องสว่างแตกกระจายกลางอากาศ เผยให้เห็นเส้นทางการหลบหนีของช่างภาพได้ชั่วครู่หนึ่ง เรน เห็นแล้ว ผมเห็นจากกล้องจราจรแล้ว มันกำลังวิ่งไปที่ซอยข้างหลัง ผมจะตามมันเอง
ทีมแพะรับบาปไล่ตามช่างภาพไปในตรอกที่ซับซ้อนเหมือนเขาวงกต ในที่สุด พวกเขาก็ต้อนมันจนมุมได้ในลานทิ้งขยะหลังตลาดสด ช่างภาพหันมาเผชิญหน้ากับพวกเขา ในมือถือมีดสั้นเตรียมสู้ตาย ภาคิน ไทย และมิริน ค่อยๆ ขยับล้อมเข้ามา ภาคิน ยอมแพ้ซะ ไม่มีทางหนีแล้ว ช่างภาพแขนหัวเราะในลำคอ พวกแกเป็นใคร ทำไมถึงมายุ่งเรื่องของฉัน มิริน เราคือคนที่แกและเจ้านายของแกทำลายชีวิต ถึงเวลาชดใช้แล้ว ช่างภาพกำลังจะพุ่งเข้าใส่ ปั้ง เสียงปืนไรเฟิลดังขึ้นหนึ่งนัด ไม่ใช่เสียงจากปืนของทีมแพะรับบาป กระสุนเจาะเข้าที่กลางหน้าผากของช่างภาพอย่างแม่นยำ เขาล้มลงแน่นนิ่งเสียชีวิตทันที ทุกคนตกตะลึง
ภาคินรีบวิ่งไปดูทิศทางของกระสุน มันมาจากตึกร้างที่อยู่ไกลออกไป ไทยวิ่งไปที่ร่างของช่างภาพ ค้นตัวเขาอย่างรวดเร็ว ไม่มีเอกสาร ไม่มีมือถือ ไม่มีอะไรเลย นอกจากกล้องโพลารอยด์เก่าๆที่ห้อยคออยู่
ละลินเดินเข้ามาหยิบกล้องตัวนั้นขึ้นมาดูด้วยมือที่สั่นเทา เธอลังเลก่อนจะกดชัตเตอร์ ฟิล์มแผงสุดท้ายที่ค้างอยู่ในกล้องเลื่อนออกมา ภาพค่อยๆ ปรากฏขึ้น มันไม่ใช่ภาพของวิทูล แต่เป็นภาพซูมระยะไกลของเซฟเฮาส์ของพวกเขา ที่ถ่ายจากมุมสูง พวกเขาถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ใช่โดยช่างภาพ นี่คือการตัดตอนโดยผู้เล่นอีกคนในสนาม ลำโพงของทุกคน เสียงในใหญ่ดังขึ้นในหูฟังของทุกคน แต่คราวนี้เสียงของเขาแฝงความตื่นตระหนกที่ควบคุมไม่อยู่เป็นครั้งแรก เป็นไปไม่ได้ ใคร ใครกันที่เคลื่อนไหวอยู่นอกเกมของฉัน